สวัสดีครับ ENT Group นะครับวันนี้ก็มาขออัปเดตนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์มียอดการสั่งซื้อค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่าด้วยข้อจำกัดเรื่องของการผลิตด้วยของโรงงานเองด้วยของการขนส่งเองทำให้เราไม่สามารถจัดส่งได้ตรงตามวันเวลาที่แจ้งไว้ ซึ่งจริงๆแล้วก็คลาดเคลื่อนไปประมาณอาจจะเกือบ 10 วันนะครับในแต่ละชิ้น ซึ่งจริงๆต้องขออภัยนะครับลูกค้าแล้วก็แฟนคลับของ ENT Group มาณที่นี้ด้วยนะครับ ด้วยความจริงใจครับ แล้วก็ในวันนี้เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดของเรานะครับ จอแรกเลยครับเป็นตัว อันนี้เขาเรียกว่า panel PC นะครับ เกรดอุตสาหกรรมครับ จอขนาด 17 นิ้วนะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมผสมเหล็กคุณภาพดีนะครับ ด้านหลังมีการออกแบบแบบนี้ครับ มีheatsink ระบายความร้อนนะครับ มีลายเส้นสติกเกอร์นะครับ สีแดงๆเนี่ยเป็นลายเส้นสติกเกอร์ที่เป็น Windows IoT นะครับ ตัวล่าสุดเลยครับ แล้วก็จะมีพอร์ตต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับ LAN port USB port Serial port นะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็มีปลั๊กแบบ Avatar ปลั๊กนะครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถยังผลิตอยู่นะครับ ยังอยู่ในลายผลิต ซึ่งจริงๆแล้ว Product Lifetime ของ Panel PC รุ่นนี้ก็จะ 5 ปีอยู่แล้ว แต่ก็สำหรับแฟนแฟนของ ENT Group ก็ยังผลิตให้อยู่นะครับ ในปีนี้นะครับ แต่ก็ให้ถามแอดมินมาก่อนนะครับ ว่าอย่างไรนะครับ ส่วนต่อมาตัวนี้ก็จะเป็น IPC นะครับ เป็น Industrial Grade เหมือนกันนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ชื่อว่า IPC 604A นะครับ เป็น คอมพิวเตอร์เกรดอุตสาหกรรมนะครับ มีแลน2ช่องนะครับ มี USB มีพอร์ตคอมต่างๆ แล้วก็ปลั๊กแบบ Avatar ปลั๊กเช่นเดียวกันนะครับ มี Wi-Fi 2 ทางนะครับ 2.4 แล้วก็5 กิกนะครับ ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้ครับ มีCOM 5 COM 6 นะครับ ในส่วนของ COM port สามารถปรับแต่งได้นะครับ จะเป็น normal ก็จะเป็น RS 232 RS 485 RS 422 สามารถแจ้งแอดมินได้ สามารถ customize ได้จากโรงงานนะครับ ในส่วนนี้ก็มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถสอบถามมาได้ ซึ่งมันก็จะเหลือบางเครื่องนะครับ เราจะสั่งมาแล้วก็ มากกว่าที่ลูกค้าออเดอร์มาก็จะสั่งมาเผื่อด้วยนะครับ สามารถสอบถามเป็นกรณีไปนะครับ แล้วก็รุ่นที่ยังจัดจำหน่ายอยู่อย่างรุ่นนี้ก็จะเป็น GT 670 นะครับนี่ครับ อันนี้เป็น มินิคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งนะครับ ขนาดเล็กยังไม่ใช่ Industrial Grade Computer สามารถใช้ใน Indoor ได้นะครับ ภายใน สำนักงานแล้วก็จะมีรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะ iBox 18 ตัวนี้สามารถใช้ติดตั้งส่วนมากใช้เป็น Internet Gateway นะครับ มีช่องแลนทั้งหมด 6 ช่องนะครับ มี Heat Sink ระบายความร้อนเปิดได้ 24x7 นะครับ แล้วก็เป็น HDMI port มี Serial มี COM port ด้วยนะครับ เปิดปิดแบบนี้นะครับ ก็จะมีสินค้าประเภทประมาณนี้ให้ แล้วก็ Intel NUC นะครับ เรามีตั้งแต่ Intel NUC 7 8 แล้วก็ 10 แล้วก็ 11 นะครับ สามารถสอบถามมาได้ว่าใช้รุ่นไหน แล้วก็มีนี่ฮะ Pipo X10s นะครับ เปิดตัวล่าสุดที่ยังไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ก็จะเป็น Pipo X4 นะครับ ก็จะเป็น มีทั้งแบบเกรดที่เป็น Office Grade แล้วก็เกรดที่เป็น Industrial Grade หรือว่า Rugged Tablet Rugged Handheld มีระบบปฏิบัติการที่เป็น Windows 10 แล้วก็ Android นะครับ สามารถสอบถามแอดมินเรามาได้ครับ ที่อยากจะแนะนำต่อไปก็จะมีหลาย ๆ รุ่นนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็น GT 5000 นะครับ GT 5000 GT อันนี้ GT 1000 นะครับ ก็เรียวๆเลยนะครับลูกค้าครับ ก็ลองเปิดให้ดูนะครับว่าด้านในของแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นหน้าตายังไงบ้าง นะครับ เห็นไปพร้อมกันเลย อย่าง GT 5000 นะครับ ก็จะเป็น body สีดำนะครับ มี heatsink ระบายความร้อน แล้วก็มีช่อง COM port ค่อนข้างเยอะมากนะครับ พี่ๆ engineer ตามโรงงานสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ที่คุยแบบ Serial Port นะครับ มี GPIO port นะครับ มี LAN 2 ช่อง มี USB Wi-Fi จะใช้ VGA หรือว่า HDMI ก็ได้ ซึ่ง CPU ข้างในตัวรุ่นนี้ก็จะมีหลาย ๆ ซีรีส์ให้เลือกใช้ อันนี้ก็ต้อง configuration แล้วก็เลือกด้วยกันนะครับ ในส่วนของ GT Series เนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดตอนนี้ถึง GT 8000 นะครับ GT 1000 ถึง GT 8000 แล้วก็จะเปิดตัวล่าสุดเนี่ย อีกไม่กี่วันนี้ก็จะเป็น GT 9000 ซึ่งจะใช้ CPU ที่เป็น Generation ที่ใหม่ขึ้นนะครับ ก็คือ Gen 10 หรือว่า Gen 11 นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาก็มี GT 1000 นะครับที่เขียนไว้ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะมีทั้งมีเจ้าของและยังไม่มีเจ้าของนะครับ อันนี้ GT 1000ใช่ไหมครับ นะฮะก็ body คล้ายๆกัน แต่จะต่างกันในเรื่องของ configuration ด้านใน เหมือนจะเป็นรุ่นเดียวกันนะฮะ ที่อยู่ข้างๆเนี่ย มี GT อะไรอีก 7,000 1,000 มี GT 1000อ่ะให้ดู GT 1000 นะครับ คือกล่องด้านนอกดูยากมาก แต่ว่าพอเปิดเข้าไปข้างในดูตัวเครื่องนะ ถึงจะรู้ นะครับ แล้วก็ลองบูตดูถึงจะรู้ว่าเบอร์ CPU จริงๆอ่ะเป็นเบอร์อะไรนะครับ อันนี้ GT 1000ตัวเล็กๆนะฮะจะตัวเล็กๆ นี่ GT 1000นะฮะ ด้านหน้านะฮะ ปุ่มเปิดปิด USB 2 USB 3 Serial Port ด้านข้างนะครับเสียบซิมการ์ดได้ รุ่นนี้แสดงว่าลูกค้าใส่ option ที่เป็นซิมการ์ดมานะครับ แล้วก็มีแลน2ช่อง HDMI VGA แล้วก็ Wi-Fi นะครับ CPU ก็ส่วนมาก GT 1000ก็ตระกูล J 1900 J 4105 อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้คือตระกูลที่เป็นGT Series นะครับที่มีการออเดอร์เข้ามา ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะ set option จะเป็น Windows หรือว่าเป็น Linux มาก็ได้นะครับ สามารถปรับแต่งได้ ซึ่ง Windows ของเราเนี่ยบอกว่าราคาค่อนข้างถูกกว่าท้องตลาดครึ่งๆเลยนะครับ แล้วก็มี GT 2000 นะครับ อันนี้เป็น Core i5 นะครับ GT 2000 ก็หน้าตาก็จะใหญ่โตขึ้นมากว่า GT 1000 อยู่นิดนึงนะครับ ซึ่ง GT 2000 ก็จะมีจุดเด่นคือรุ่นย่อยของเขาสามารถที่จะติดตั้ง Windows XP ได้นะครับ กรณีที่ลูกค้ายังมีการใช้ Windows XP อยู่ สามารถแจ้งแอดมินมาได้นะครับ ก็เลือก CPU ร่วมกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณCore i3 Core i5 Generation ที่ 3 นะครับ ก็ยังสามารถติดตั้งที่เป็น Windows XP ได้นะครับ ก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ที่เป็น standard มาให้ มี Wi-Fi ให้นะครับ GT 2000 ก็เป็นที่นิยมนะครับ พอสมควรนะครับ ยอดขายก็ค่อนข้างดีมากในรุ่นนี้นะครับ นี่คือตระกูล GT นะครับที่เราแนะนำแล้วก็ถ้าจะแวะไปฝั่งนู้นก็จะมี vCloudpoint ครับ เชิญเลยครับ vCloudpoint เป็นเทคโนโลยีที่สามารถทำให้คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับ ใช้ได้หลายหน้าจอพร้อมๆกันนะครับ จะเห็นได้ว่า 1 หน้าจอก็จะมีกล่อง vCloudpoint 1 กล่องนะฮะ1กล่องต่อ1 user นะครับ ใช้ในระบบห้องฝึกอบรมห้องเรียนนะครับ ซึ่งค่อนข้างประหยัดตัวเครื่องแม่ข่ายเป็นอย่างมาก เราเพียงแค่ติดตั้ง Windows 10 แล้วก็ติดตั้งซอฟต์แวร์ที่ให้มาฟรีพร้อมกล่องนะครับ ชื่อว่า vMatrix Software นะครับ ใส่เข้าไปในเครื่องนี้ แล้วก็ติดตั้ง IP address ให้กับแต่ละเครื่องนะครับ ก็จะเชื่อมต่อมายังเครื่องแม่ข่ายใช้งานได้ตามปกตินะครับไม่มี 2 รุ่นนะครับ มีรุ่น S100 แล้วก็ S100 V1 นะครับ ต่างกันที่ S100 จะเป็น Network 10/100 ส่วน S100 V1 10/100/1000 นะครับ รับประกัน 3 ปีนะครับ ต่างกันแค่พันเดียว S100 ราคา 6,900 บาท อันนี้ไม่มีโปรโมชั่น S100 V1 7,900 บาทนะครับ ถ้าต้องการโปรโมชั่นอะไรยังไงสามารถติดต่อกับทีมขายของเราได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายรุ่นนะครับ ที่เปิดตัวยังไม่เป็นทางการนะจะมี G4C นะครับ G4C ตัวเนี้ยก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก ตัวหนึ่งเล็กขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยใช่ตัวเครื่องไหมอันเนี้ยอันนี้เป็นอะแดปเตอร์มันเนี่ยไหน G4C
กล่องด้านนี้ นี่นี่
ฝั่งนี้เหรอครับ มันแยกเหรอ
ใช่ครับ แยกครับ
อ๋อโอเคโอเค ขออภัยฮะ อันนี้นะครับ G4C อันนี้ก็เห็นพร้อมๆกันนะครับสำหรับตัวจริงนะครับ G4C ตัวเนี้ย ดูก่อนนะครับว่ามันคืออะไร เนี่ยฮะ คอมพิวเตอร์อะไรเท่าฝ่ามือนะครับ มันคือคอมพิวเตอร์จริงๆนะครับ ใช้ชิปตระกูล RK นะครับ ที่สามารถรองรับ Android Linux ได้นะครับ จริงๆแล้ว solution ในการขายของอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือเอาไปติดตั้งใช้งานที่เป็น OpenWRT เคยเห็น พี่ๆ network ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ OpenWRT นะครับ ที่เป็นของ Linksys นะครับ จริงๆแล้วมันเป็น Open Source แล้วก็เขาก็เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วก็ install ไปในเครื่องนี้ได้นะครับ ก็สามารถทำเป็น Internet Gateway ได้ ประกอบไปด้วย1 LAN แล้วก็1 WAN นะครับ สามารถเสียบ USB Type C ได้ เสียบ TF card ได้นะครับ มี USB 2 อัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการรีวิวนะฮะให้ดู รูปแบบของการเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วทำ config อะไรยังไงได้บ้างในเร็วๆนี้นะครับ ก็ขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ เป็นสินค้า innovation ชนิดหนึ่ง นะครับที่อยากแนะนำ แล้วก็จะมี X7 นะครับ X7 X7 ก็ในตระกูล Android อีกนะครับ Android จะมีลูกค้าแฟนของเราเนี่ยต้องการนำไปใช้ทำ digital signage นะครับ การทำ digital signage จำเป็นที่ต้องมีคอมพิวเตอร์ ซึ่งจริงๆแล้วตัวกล่องเล็กๆเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ เป็น Android ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้จะคร่าวๆก่อนนะครับถ้าเกิดสนใจตัวไหนก็ capture ตัวรูปภาพแล้วก็ส่งให้แอดมินอีกทีหนึ่งจะให้รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมี HDMI port นะครับ VGA LAN นะฮะ USB ครบเลยครับ มันเป็น อันนี้เป็นตระกูล RK เหมือนกันเป็น Android OS นะครับ อันนี้เราก็จะรีวิวให้ดู ในไม่ช้านี้ ซึ่งจริงๆมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งอะไรฮะ X9 X9 ก็เป็น Android อีกตัวหนึ่งฮะ X9 ก็เป็น Android อีกตัวหนึ่ง ก็หน้าตาก็คล้ายๆ Windows นะครับ เป็นกล่องตัวหนึ่งใช้กับ Solution Digital Signage เหมือนกันฮะ เอาไปทำ Digital Signage ได้ หน้าตาคล้ายๆ K10 เหมือนกันนะ หรือว่า K6 F9 ตระกูล K นะครับ แต่ว่าระบบปฏิบัติการเป็น Android นะครับ ก็ประหยัดค่า license แล้วก็ ซอฟต์แวร์ที่พัฒนาโดยแพลตฟอร์ม Android นี่ก็สามารถเอามาใช้กับตัวกล่องนี้ได้ทำเป็น digital signage ติดด้านหลังจอภาพต่างๆ แล้วก็รับ content มา Play Display นะครับทำงานอย่างต่อเนื่อง 24/7 ก็แนะนำตัวนี้ครับ มี 2 HDMI นะครับ 2 HDMI port มี Kensington Lock ด้วยนะครับ สามารถใส่ Kensington Lock มี Wi-Fi นะครับ นี่ครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ วันนี้ขออนุญาตแนะนำประมาณนี้ก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของ ENT Group เองเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายมากกว่า 200 รายการครับ แยกย่อยกันไปนะครับ มีทั้งคอมพิวเตอร์ที่เป็นมินิคอมพิวเตอร์นะครับ เป็น rugged tablet นะครับ เป็น Industrial Grade PC เป็น Industrial Grade Panel PC นะครับ ที่เป็น ซีรีส์เป็น GK Series ก็มี PPC ก็มี KLD Series ก็มี IPC Series ก็มีคือค่อนข้างหลากหลาย ลูกค้าดูหน้าเว็บไซต์ไม่เข้าใจส่วนไหนนะครับ สามารถ inbox มาถาม ไลน์มาถามแอดมินได้ยินดีตอบทุกคำถามครับ ช่วงนี้ก็ขอให้ ลูกค้าทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็ รักษาระยะห่างอีกไม่นานก็สถานการณ์คิดว่าน่าจะดีขึ้นแล้วโรคโควิด -19 ก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่า โรคท้องถิ่นนะครับ ก็จะ เป็นเรื่องปกติไปนะครับ ขอบพระคุณครับผม